ตัวแทนจำหน่ายอุปกรณ์ gaming ของแท้ราคาถูกส่งรวดเร็วทันใจ ร้านไอเดียดี กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ
เอาละครับถึงช่วงเวลาของการรอคอย ถ้าใครได้ดูคลิปเปิดกล่อง 08 ของผมคลิปที่แล้วนะฮะน่าจะรู้นะฮะผมตีมาร์เคลาโน่ตีแบบเป็นของแถมอะตี1+1อะเข้าใจปะกูเพิ่งเปิดการ์ดได้มาเข้าใจปะมันแหกว่ะผมไม่รอช้าครับผมจับตอเลสมาขึ้นเขียงต่อทันทีเพราะ1+1มาร์เคลาโน่ผมแหกไปแล้วตัวที่2ถ้ามันแหก1+1ติดต่อกัน2ตัวนะอันนี้ผมทำคลิปต่อกันเลยนะฮะถ้ามันแหกติดกันพร้อมกัน2ตัวนะกูเลิกเล่นกูเลิกเล่นเข้าใจปะ เข้าใจว่ากูเลิกเล่น มึงเอาเปรียบกูทนไม่ไหวมาร์เคลาโน่กูเพิ่งแหกตอเลสอย่าทำไม่มีเสริมดวงไม่ต้องการ การเสริมดวง ไม่ต้องการเพราะ1+1มันไม่จำเป็นที่จะต้องเสี่ยงมากอะไรขนาดนั้นเข้าใจปะถ้า4+3 4+2 +8อะไรเงี้ยถ้าแตกเรายอมรับได้เพราะมันมีความเสี่ยงเพราะมันอยู่ในระดับที่สูงมันอยู่ในระดับที่สูงแต่นี่1+1มันไม่สมควรที่จะแตกตอเลสอยู่กับผมมาตั้งแต่ ผมทำคลิป FifaTargrean แรกๆเลย แรกๆเลยเป็นคลิปแรกๆเลยอะตอนนั้น09เข้าผมเปิดตอเลส09ได้จากแพ็คฟรี
3ใบ ลุย ตอน มาใบแรกมาใบแรกเลย
ผมดีใจร้องอย่างกับชะนี ตอนนี้ผ่านมา100 กว่าตอนเขาแล้วตอเลสอยู่กับผมมาตลอดครับ ถ้าผมต้องจากมัน ผมทำใจไม่ได้ รักมากตัวเนี้ยขอเลยกูขอละ กูขอละ อย่าทำกูเลยขอสิวะตอเลส ขอ ไม่ต้องนับกี่ทีกูไม่นับหรอกว่ากี่ทีเข้าใจป่ะมันแค่1+1มันแค่1+1มึงติดให้กูเหอะกูไม่นับหรอกว่าต้องเด้งกันกี่ทีอ่ะต้องชักว่าวกันกี่ทีอ่ะ มึงติดมาเลยมึงติดมาเดี๋ยวนี้นะมึงติดมาเดี๋ยวนี้มึงอย่าแตกใส่กูนะมึงอย่าแตกเย้ เย้ เย้ ฮะเฟอร์ริโอเฟอร์ดินานด์ เป็นของขวัญ ให้ท่านผู้ชม1+1เหมือนกัน เฮ้ยไป เรือเฟอร์ดินานด์ได้มาก็ใช้ เย้ เนี่ยมันต้องเป็นแบบนี้1 บวก 1มันไม่ควรจะต้องลุ้นอะไรมึงอย่าแตะเย้1 บวก 1มันไม่ควรจะต้องลุ้นอะไรมันควรจะติด ไม่ต้องลุ้น มาเค ดีว่าตัวที่ถูกที่สุดแล้วใน3ตัวนี้ตัวนี้ถูกที่สุดแล้ว เอาละครับก็จบกันไปแล้วนะสำหรับฟีฟ่าท้าเกรียน special ในตอนนี้นะฮะเหมือนเดิมนะสำหรับใครที่ชอบวิดีโอนะฮะอย่าลืมกดไลค์นะฮะแล้วก็สามารถกดติดตามได้นะครับเพื่อรับชมฟีฟ่าท้าเกรียน special ในตอนต่อๆไปนะฮะแล้วก็อย่าลืมไปพบปะกันได้ที่ Facebook FifaTargrean ลิงก์อยู่ด้านล่างครับผมสำหรับตอนนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าครับผม สวัสดีครับ